เคยมีสุขกันไหม มีเคยมีทุกข์ไหมมีมีใครสุขแล้วสุขถาวรแล้วไม่ดับมีไหมไม่มีเห็นไหมสุขดับเวลาสุขดับไปแล้วโยมตายไปพร้อมสุขไหม ไม่ยังนั่งอยู่ทุกคนใช่ไหมแต่สุขก็ดับไปหลายรอบแล้วนะทุกข์ก็ดับไปหลายรอบแต่โยมไม่ได้ตายไปตามมันจริงไหมนั่นแหละมันไม่ใช่ของเรา แต่เวลาคนไปสำคัญผิดคิดว่าทุกข์เป็นเราเลยไปโดดตึกฆ่าตัวตายไง โง่ไหม โง่เพราะไม่รู้คำพระพุทธเจ้า ก็เลยขาดปัญญาใช่ไหม อย่างเงี้ย และพอหลงว่าสุขเป็นเราก็เลย แสวงหาสุขเกินประมาณ ฆ่าเขาแล้วเพื่อความสุขก็เอาขโมยเพื่อความสุขก็เอาจริงไหมการผิดศีลธรรมจึงเกิดขึ้นใช่ไหมเพราะว่าหลงยึดในความสุข ดังนั้นสุขอันเกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นสุขที่ควรกลัว อย่าเสพมากอย่าเจริญมากควรกลัว สุขที่ไม่ควรกลัวคืออะไรสุขอันเกิดจาก เนกขัมมะคือปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน สุขอันเกิดจากสมาธิไม่ควรกลัวดังนั้นใครบอกโยมอย่าไปทำสมาธิระวังเดี๋ยวจะติดสุขไม่ต้องสนใจเชื่อพระพุทธเจ้า ทำให้มากสมาธิสุขแล้วอย่าไปกลัวทำให้มันได้ก่อนละกันติดไปก่อนนะเดี๋ยวปล่อยวางทีหลังได้การปล่อยวางสุขอันเกิดจากสมาธิคืออะไร คือการเข้าไปเห็นความสุขนั้นนะว่าไม่เที่ยงมีความจางคลายมีความดับไป ดังนั้นเราจะเห็นมันไม่เที่ยงจางคลายดับไปเราต้องสร้างขึ้นมันขึ้นมาก่อน ไม่ใช่ไม่สร้าง เพราะการได้สุขจากสมาธิมันจะต้องละอกุศลได้การละอกุศลเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ไม่ใช่ไม่มีประโยชน์ ดังนั้นการจะได้สมาธิมันจะทำให้อกุศลหมดไปซึ่งผู้เจ้าเนี่ยสรรเสริญการที่อกุศลไม่มีเข้าใจไหมดังนั้นสุขอันเกิดจากสมาธิอย่าไปกลัว เดี๋ยวมันมีวิธีปล่อยวางคือเห็นอริยสัจของสุขนั้นเข้าใจไหมผู้เจ้าบอกสุขอันเกิดจากสมาธิไม่ควรกลัวควรทำให้มากเจริญให้มากเข้าใจนะ